ถามพี่บาสว่าโช้ครุ่นใหม่ของ Tein ที่ทำกับ Lenso รุ่น Evoflex Plus เนี่ย ซึ่งดูแปลกตาดีอ่ะเพราะเป็นสีฟ้าไม่ใช่เขียวแบบที่คุ้นเคยนะครับ ตัวนี้เข้ามาทำแทนรุ่น Endura Pro Plus หรือเปล่า
อื ม
เพราะราคาน่าจะสูสีกันนะฮะ อีกข้อคือกำลังหาผ้าเบรกให้ Civic เอฟ ดี ปี สองพันสิบเอ็ด ปกติใช้ของติดรถ อยากลอง
ครับ
Dixel Type M หรือไม่ก็ Nexter Pro Spec นะครับอ่าพี่บาสชอบ feeling การเบรกแล้วก็ linear รุ่นไหนมากกว่ากันครับ
คือ Evoflex Plus เนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเอามาแทนตระกูล Endura Pro
อืม
เออ
อืมเพราะว่า
ครับ
Endura Pro เนี่ยมันยังขายตัวมันเองได้ทำไมจะต้องไปเปลี่ยนตัวแบรนด์ตรงนี้ให้ให้ให้ลูกค้าสับสนเล่น
อ่า
อืม
ผมว่ามันต้องมี มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฮะ
เพื่อที่จะมาขายตัว Evoflex Plus นะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่ากลยุทธ์เขาเป็นไงนะ
อืม ฮะ
แต่ผ้าเบรก F Civic เอฟ ดี เนี่ย สองพันสิบเอ็ด
อืม
อ่าของทุกตัวที่พูดมาในเบรกดีกว่าเดิมหมด
อ่า
ครับ
สองตัว Dixel Type M กับ Nexter Pro Spec เนี่ย ผมยังยังยังไปทาง Nexter Pro มากกว่านิดนึง ยังชอบกว่านิดนึง แต่ถ้าให้
อ่า
ถ้าให้ชอบมากกว่า Nexter Pro เนี่ย
อืม
ผมก็ไปกูไกกิริน
โอเคนะฮะ
อืม เพราะเพราะชอบ feel feel การดูด ดูดเท้าของของคูไกมากกว่าแล้ว linear คือกดกดเท่าไหร่คือมันมันดูดเท่านั้นเลย
อ่า
กดหนักมันยิ่งดูด
อืม อืม
ในขณะที่ Nexter Pro เนี่ย เวลากดหนักๆอ่ะมันยังมีอาการแบบสะท้านเท้าขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ fade ง่ายกว่า
ฮะ
ถ้าขับ ถ้าขับเร็วๆ แล้วชอบเบรกหนึบๆดูดๆอ่ะผมว่ากูไกกิรินดีกว่า
อืม อืม
เออ
อืม